ฉันนอนอยู่บ้านอยู่มาไม่นานฝนก็ตกลงมา อีกไม่นานได้ยินเสียงฟ้าผ่า อีกไม่นานได้ยินเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องดังมาใจผวาลุกตื่นฝนตก ฟ้าผ่า ฟ้าร้องเสียงดังกึกก้องฉันจำใจตื่นฝนตกฟ้าร้องทั้งคืน ฝนตกฟ้าร้องทั้งคืนฟ้าผ่าดังบึ้ม อ่ะถ้าผมบอกว่าคืนหนึ่งฉันนอนอยู่บ้านอยู่มาไม่นานฝนก็ตกลงมา ฝน กลุ่มนี้ให้เป็นฝนนะครับสี่แถวนี้ อ่าถ้าได้ยินคำว่าฝนตกลงมาให้พวกเราชูมือขวาครับเฮ้ดัง อ่าทดสอบคืนหนึ่งฉันนอนอยู่บ้านอยู่มาไม่นานฝนก็ตกลงมา อันนี้อย่าพึ่งอันนี้อย่าพึ่งสองแถวนี้อย่าพึ่งเอาแถวนี้เดียวกัน อ่าอยู่มาไม่นานฝนก็ตกลงมา โอเค ถ้าบอกว่าอันนี้แถวนี้กลุ่มนี้สี่แถวนี้ฟ้าผ่า ฮะเปี้ยง อ่าลุกขึ้นยืนชี้เปี้ยงอ่ามือยกยกมือขวาขึ้นเปี้ยง อีกไม่นานได้ยินเสียงฟ้าผ่า เอายืนด้วยเอายืนด้วยเอายืนด้วยเอาใหม่เอาฝนตกฝนตกต้องยืนแล้วก็ เฮ้ ยืนครับยืนเลยยืนเลย อ่าแล้วก็ฟ้าผ่า เปียกนะครับถ้าฟ้าร้อง ปึ้ม โอเคนะครับ อ่าถ้าได้ยินเสียงฝนตก ฟ้าผ่า ฟ้าร้อง ดูใครจะรู้ใคร นะครับ